สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการปฏิเสธ การกระทำที่เป็นอันตรายทางเพศนะครับ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราเรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับเพศวิถีนะครับ ก็คือพฤติกรรมการกระทำของแต่ละเพศที่เหมาะสมกับสังคมวัฒนธรรม ประเพณีและสังคมไทยนะครับ การปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายในเรื่องของเพศนะครับ ถ้านักเรียนได้ติดตามข่าวนะไม่ว่าจะเป็นข่าวในทีวี ข่าวในสังคมออนไลน์ Facebook Instagram Twitter หรือสังคมออนไลน์อื่นๆนะครับ จะพบว่าข่าวสารเหล่านี้นะข่าวสารที่เป็นอันตรายในเรื่องเพศนี้ อาชญากรรมทางเพศนี้มีมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยอันตรายทางเพศที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเกิดจากคนแปลกหน้านะครับ แต่ว่าบางครั้งนะอาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดนะใครล่ะคนใกล้ชิดคนที่อยู่ข้างบ้านหรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นคนใกล้ชิด ฉะนั้นการรู้จักป้องกันตนเองจากอันตรายทางเพศเหล่านี้นะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะครับ เราควรปฏิบัติตนอย่างไร เราควรหลีกเลี่ยงอย่างไรอ่ะมาดูกันนะครับอ่ะหยุดอันตรายทางเพศนะครับ เราจะทำอย่างไรจะไม่ให้อันตรายเรื่องเพศอ่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเราได้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ อย่าอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้าหรือคนอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวนะครับคนที่เราไม่รู้จักคนที่เราไม่เคยเห็น หรือเคยเห็นแต่ว่าเคยเห็นนานๆครั้งนะครับ อย่าไปอยู่กับเขาสองต่อสองอย่าไปอยู่ตามลำพังนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายทางเพศได้นะครับ ข้อที่สอง อย่ารับสิ่งของหรือกินอาหารหรือดื่มน้ำของคนแปลกหน้านะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จัก เพราะว่าเราไม่เคยเห็น เพราะว่าเราไม่รู้จักนิสัยใจคอของเขานะครับนะในสิ่งที่เขาให้กับเรานะอาจจะเป็นขนมเป็นน้ำเป็นนั่นเป็นนี่เขาอาจจะใส่อะไรไปก็ไม่รู้นะครับอาจจะใส่ยาสลบอาจจะใส่ยาพิษหรืออาจจะใส่ยากระตุ้นทางเพศนะให้เรากินนะครับ ฉะนั้นอย่าไปรับสิ่งของที่ของคนแปลกหน้านะครับ ต่อไปข้อที่สาม ถ้ามีคนมาล่วงละเมิดทางเพศ ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือดังๆนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะ ต้องรู้จักในการ การร้องขอความช่วยเหลือ การตะโกน การวิ่งนะ หรือการทำอะไรก็แล้วแต่เป็นการส่งสัญญาณให้คนที่ให้คนมาช่วยเหลือเรานะครับ ต่อไปไม่ควรเปิดประตูรับคนแปลกหน้าเมื่ออยู่บ้านตามลำพังนะครับ ถ้าอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ให้ปิดประตูล็อกกลอนล็อกหน้าต่างให้เรียบร้อยโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ให้มีญาติผู้ใหญ่อยู่ด้วย แต่ว่าถ้ามีความจำเป็นต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ถ้ามีคนมาถามมาเรียกมาอะไรนะครับ ไม่ควรที่จะเปิดประตูเปิดกลอนเปิดหน้าต่างให้คนแปลกหน้าเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ แต่งกายให้สุภาพไม่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสังคมไทยในปัจจุบันนี้การแต่งกายก็ถือว่าบางทีก็เกินไปไม่เหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นโชว์เรือนร่าง โชว์หน้าอก โชว์ก้นโชว์ท้องนะครับ แต่งกายนุ่งสั้นนะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการก่ออาชญากรรมในเรื่องของเพศนะครับ เพราะ เพราะว่าทำให้คนร้าย ทำให้คนที่สติไม่ดีเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับ ฉะนั้นนะครับ การแต่งตัวควรจะแต่งตัวให้ดูดีเหมาะสมนะครับ อย่าโป๊จนเกินไปนะครับ ให้ปกปิดเรือนร่างของเราให้เหมาะสมนะครับ ต่อไปนะครับ อย่าเล่นในที่เปลี่ยวตามลำพัง ในขณะที่เล่นควรไปกับพ่อแม่ผู้ปกครองครูหรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจ และไม่ไปไหนคนเดียวควรให้ผู้ปกครองไปเป็นเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อย่าไปไหนมาไหนหรืออยู่ที่เปลี่ยวตามลำพัง ไปไหนกับคนที่เราไม่รู้จัก หรือไปไหนกับคนแปลกหน้านะครับ เพราะว่าเขาอาจจะทำอันตรายในเรื่องเพศของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่เราไม่รู้จักคนที่เราแปลกหน้า เดินมาเห็นเรานั่งอยู่คนเดียว เห็นเราอยู่คนเดียวตามลำพัง เขาอาจจะคิดว่านะครับ อยู่ตามลำพังนะ บางคนมีความคิดว่าถ้าไม่มีคนช่วยเหลือ ไม่มีคนอยู่ด้วย อาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ต่อไป ถ้ามีเหตุการณ์ที่ผิดปกติใดๆเกิดขึ้น ให้รีบบอกพ่อแม่ครูหรือคนที่เราไว้ใจทันทีนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั่นนี่ ถ้าเกิดล่วงละเมิดทางเพศ ถ้าเกิดทำไม่ดีไม่ร้ายนะ ถ้าเกิดสิ่งต่างๆที่ไม่ดีกับพวกเรานะครับ ให้รีบแจ้งคุณครู แจ้งผู้ปกครอง แจ้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทันทีนะครับ เขาจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงที ช่วยเหลือในการป้องกันไปตรวจร่างกายไปนั่นนี่ แจ้งความได้นะครับ ต่อไป ข้อต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ อย่าหลงเชื่อคำชักจูงของคนแปลกหน้าหรือคนที่เราไม่น่าไว้ใจนะครับนะไปเล่นกับพี่ไหม ไปเล่นบ้านพี่ไหม ไปเที่ยวน้ำตกไหม ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆไหมนะครับ เอาโทรศัพท์กับพี่ไหม เขาถือถือว่าเป็นคำหลอกล่อให้เราให้เราอยากไปด้วย ให้เราอยากได้ ให้เราสนใจนะครับ ฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อบุคคลเหล่านี้นะครับ อันนี้คืออการปฏิบัติตนที่หยุดอันตรายในเรื่องของเพศนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือสุขศึกษาพละศึกษาหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วให้นักเรียนทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ